อันนี้อะไรนะ
อันนี้สั่งอะไรมา เปิดดูสิ มันไม่เห็นเขียนอะไรข้างหน้าเลยนะ เอาไว้ใช้
คอลลาเจนไตเปปไทด์แคลเซียม
เอาสั่งคอลลาเจนมากินด้วย โอเค เปิดดู
พูดชื่อไม่ถูกละ
อืม คอลลาเจนของโนวา
เออคอลลาเจน
คอลลาเจนไตเปปไทด์
ไตเปปไทด์พัดแคลเซียมโนวาอะไรนะ
พัดแคลเซียมโนวา โอเค แกะ
ไม่ได้
collagen ช่วยอะไรบ้าง บำรุงกระดูก บำรุงผิวพรรณ โอเค
เดี๋ยวดูใต้คลิป เดี๋ยวดูใต้คลิปว่าบำรุงอะไร
อ๋อ โดนัท โดนัท เห็นกล่องก็รู้เลย
คอลลาเจน
คอลลาเจนโดนัท
ดู
คอลลาเจนโดนัท นัท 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 แกะดูสิ
สามอัน ร้อย
ราคาเท่าไหร่ สั่งมารอบนี้ ส่วนมากมันเป็นโปรเนาะ
เป็นโปรเป็นโปร
อ่าอันนี้โปรสามกล่องเท่าไหร่
สามกล่องเท่าไหร่ ห้าเก้าเก้าหรือเท่าไหร่
จำไม่ได้อีก สามกล่องประมาณห้าร้อย
เดี๋ยวค่อยไปดูในใต้คลิปเอาตึง
ไหนดูซิตึง อ๋อ คอลลาเจนโดนัท
คอลลาเจนไตเปปไทด์พัดแคลเซียม
คอลลาเจนไตเปปไทด์พัดแคลเซียมตาโดนัท ดื้อๆมันบอกสรรพคุณไว้ข้างหลังไหม
ไม่มีหรอกเขาจะไม่ บอกว่ามันเป็นคอลลาเจนก็คอลลาเจนนั่นแหละ
โอเค ก็รู้กันคอลลาเจน
ประโยชน์คอลลาเจน
อ่า มันเป็นแบบชงเหรอ
เป็นผง
เออ นั่นแหละ
เออเป็นแบบชงก็เป็นผงตัก
<laughs> ใส่ยังไง กี่ช้อน
ไม่ว่า
หนึ่งช้อน
จึง
เขาต้องเขียนอยู่แล้วว่ากี่ช้อน
อืมอืม
เดี๋ยวเราจะมาลองเปิด โดนัทนะคะ ตัวนี้เป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์พัดแคลเซียมค่ะ ตาโดนัท นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชงดูนะคะว่าจะเป็นยังไง ตัวนี้นะคะมีโปรตีนสามกรัมนะคะ มีคาร์โบไฮเดรตหนึ่งกรัม แต่มีโซเดียมนะคะ มีโซเดียมสิบมิลลิกรัมนะคะ ไม่มีน้ำตาลเนาะ วิธีรับประทานนะคะ เขาให้รับประทานวันละหนึ่งช้อนตวง ละลายผลิตภัณฑ์หนึ่งช้อนตวงในน้ำอุณหภูมิธรรมดาหรือน้ำเย็น และเครื่องดื่มอื่นๆ เช่น นม น้ำผลไม้ ชากาแฟ และก็สามารถนำไปโรยในอาหารได้นะคะ เช่น ใส่ซุป ใส่โยเกิร์ต น้ำสลัด ผักต่างๆ ก็ไม่ทำให้รสชาติของอาหารเปลี่ยนนะคะ ตัวนี้จะไม่มีรสชาติอะไรเนาะ เป็นจืดๆ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แกะเลยนี่เขาก็ซีลมาอย่างดีเนาะ เปิดออกครับ อ๋อเป็นแบบนี้ดีมากเลยค่ะไม่ได้อยู่ในกระป๋องนะ นี่มีช้อนตวงให้ให้กินหนึ่งช้อนตวง อันนี้นี่ค่ะมาในรูปแบบของ เป็นซองซองแบบนี้ก็คือ ซองแบบนี้แล้วก็มีซิปล็อกนะคะก็เก็บไว้ได้ นี่เนาะประมาณนี้นะคะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาลองชงกันนะคะ
ก็เลยบอกว่าไม่เสียแต่หลังเลยไม่ได้ อืม อืม
นี่เป็นผงขาวๆแบบนี้นะคะเหมือนแป้งเนาะ ก็แบบนี้
อืม
ก็มีช้อนให้
ใช่ใช่ไม่ได้ทำไม่ได้
ก็มีช้อนตวงให้นะคะ
ประกัน ประกันไม่ได้แต่ปีนี้ไม่ได้ กินแล้วไม่เจ็บกินแล้วเจ็บไม่ประกันหมดประกัน
มีช้อนตวงให้ก็
ไม่เลย
เดี๋ยวชงเลยหนึ่งช้อน
อืม ไม่กินยา
นี่ค่ะเราใส่ไปหนึ่งช้อนนะ
กินน้ำส่วนใหญ่กินปลากินซุปเสร็จไม่กินอะไร กินน้ำใส่ดังแบบนี้ก็ไม่ได้
คล้ายๆนมผงเนาะ
อืมไม่ได้
ปิดไว้ก่อน
แล้วก็ไม่มีคน อืม
นี่ค่ะ ก็ให้ดูกัน
ไม่เอาด้วย
ชงชงชง
คนคนไม่
ชงน้ำธรรมดาหรือน้ำเย็นก็ได้นะคะ
เหรอ เหรอกลับไปเมื่อไหร่ลูก กลับมาเมื่อไหร่ เหรอเออ อยู่นานเลยเนาะมาอยู่ถึงปีไหมเนี่ย เหรอ
นี่นะคะก็แบบนี้
ไม่
ละลายแล้ว
เดี๋ยวก็จะกลับเลย
ละลายแล้วก็เป็น เป็นน้ำเปล่าธรรมดา
เหรอ
ก็ไม่ขุ่นมากนะคะใสอยู่
อ๋อไป
ทิ้งไว้น่าจะใสกว่านี้นะคะ ก็นี่ถ้าละลายแล้วก็น่าจะใสเป็นน้ำเปล่าเลย ก็มีมีกลิ่นนิดนึงนะคะเป็นกลิ่น คอลลาเจนเหมือนที่เราเคยกินยี่ห้อทั่วๆไปเนาะแต่อันเนี้ยเขาบอกว่าละลายดีนะคะนี่ เห็นไหมนี่เนาะ
อืมแต่ว่าคน ดื้อแดดดื้อ
นี่ ก็นี่ใสนะคะ พอละลายหมดแล้วก็ใสเป็นน้ำเลยเนี่ย
มาทำเลยก็เลยจะเป็นแรงที่
ใสเป็นน้ำเลยนะไม่ขุ่นเลยนะ
ติดไหม
แล้วเราก็กินได้เลยค่ะกินตอนไหนก็ได้นะคะหรือว่าเราจะเอาไปโรยอาหารก็ได้เหมือนที่เขาบอกเนาะ สามารถโรยอาหารโรยสลัดโรยอะไรอย่างนี้ได้นะคะกินแค่วันละหนึ่งช้อนก็พอค่ะ
ศิลปินคาเฟ่กินอะไรกิน
เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะ
เด็ก ไม่ใช่มันคือ
นี่ค่ะเรียบร้อยเหมือนกินน้ำเปล่านะคะ มีรสชาตินิดนึงไม่มีรสชาติหรอกจืดๆแต่ว่ามีกลิ่นนิดนึงกลิ่นคอลลาเจนนั่นแหละเนาะ โอเคทานง่ายค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดกระดิ่งให้ช่อง YayNoi Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย